ครับผมมาใส่เบ็ดกบครับ พวกน้องๆว่าจะมาใส่คือกันครับ ผมมาก่อน <laughs> ว่าจะมาใส่เบ็ดกบว่าซั่นนะ ใส่เบ็ดกันครับพี่น้อง เนี่ยครับ ปัดปัดให้มันแป่นจังซี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวเคี่ยวก่อนครับมันของเบ็ดนะครับเวลาคันมันถึก ครับเดี๋ยวใส่เบ็ดก่อนครับ ข้างทางเลยครับเนี่ยผู้ใดก็แน่เห็น <laughs> นะครับใส่ก่อน นะครับลอยสำนีกับพ่อแล้ว ใส่ขางปลาเขาพร้อมครับ นี่ครับ เอามองนี้เลย ย้ำๆลงสิครับ นี่ครับเพราะมันเป็นหม่องพักพอดี เสียบยากนะครับ <laughs> ขี้เดียน ผมจะเสียบพับๆลงสิเลยครับ ไปเขาดินจักน้อยนึงครับเนี่ย นะครับลอยขึ้นจากพื้นจักน้อยนึงครับ อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นนี้มายามมึงครับว่าได้โตป่ะ ครับผม เดี๋ยวพอกันขึ้นนี่นะครับผม ผมว่าสิมากู้เบ็ดกบนะครับเนาะ ใส่ไว้ข้างทางไรเดี๋ยว ย่านเบ็ดหายมืออื่นนะฮะเดี๋ยวเด็กหน่อยขี่ผ่านจังซี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ นี่ก็หาทุ่มขั้วครับ เพิ่งหาทุ่มขั้ว อยู่ไกลบ้านน้ำนะครับผมก็เลย เอาเบ็ดกลับบ้านดีกว่านะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปรุ่นกันครับว่าสิได้โตป่ะ น้องนี่ถือครับเนี่ยถือกบหน่อย โอ้ถือกบแล้วครับเนี่ย หนึ่งแต้มแล้วครับ พันกอหยาเลย นี่ครับ ใส่รังงามเลยครับเนี่ย นี่ครับเก็บ หลังต่อไปครับเนี่ย หมานี่บ่ หลังเงียบครับ หลังเงียบเงียบบ่ค่อยดิ้นหรอกครับ อันเงียดิ้นนี่โอ้ มันถือดีนะปลาข้อน้อยครับ นะให้น้ำไปแล้ว หลังนี้มีห้อยดึงโอ้หลังนี้ถือครับพี่น้องคนละ คนละ ผมใส่ทั้งเทิงถนนเนี่ยครับ <laughs> ถือครับ แต้มที่สองแล้วครับพี่น้อง ใส่ง่ามแห้งครับกบช่วงนี้ ใส่รังง่ามเลยพี่น้อง น่าจะเอตาแล้วน่าจะเบิ้งสวนครับกบหมองหันมันก็เลยบ่ออกครับ หมองนี้สิเลยสวนเรามาอีกจักหน่อยครับ กบออกแน่อยู่ แต้มที่สองแล้วพี่น้อง เอาหลังนี้ถือครับพี่น้องพี่ พี่พี่พี่ พี่โอ้โห พี่น้องทึกทึกทึก หลังนี้ทึกอือติดกันใกล้กันเลยครับ เรียบร้อยครับนี่ใส่งามแห้งครับกบ ใส่ผัดเผ็ดครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ ปีนี้โอ้ยหลุดมือครับไปแล้วครับคุณนะ โอ้หลุดมือ โอ้เป็นยังครับ โอเคครับผม ปิดคลิปใส่เบ็ดกบมือนี้ครับปลาคอ ปลาคอหน่อย ปลาไหลครับปีนี้กบกันไหล นะครับปิดคลิปครับ